หูกวางกับเราไหม หูกวางอร่อยอร่อย ลูกหูกวาง มีสรรพคุณเยอะเลยนะครับ อ้าว กินทิ้งกินขว้างเนี่ยเราอ่ะ กินรวยเกิน กินรวยอ่ะ ฮะ อ่าขึ้นชิงช้าละ อ่ะกิน ล่วงอ่ะล่วงอ่ะ ถือดีๆ ชิงช้าเลยชิงช้า <laughs> ไปไหน